500เลยสาธุจ้า
โอ้โห อาจารย์นัทอาจารย์มหานัทพลอยู่ปะเนาะ
ครับ สาธุครับขออนุญาตนะครับ
อาจารย์เกียรติไปนั่งเลยปะ ไปเถอะสมเกียรติหน่อยให้สมเกียรติหน่อย อิทธิฤทธิ์สมเกียรติไปนั่งเลยครับผม อ้าวจะได้ทำพิธีเททองหล่อพระอ้าวโฆษกมา
คนนั้นก็จะ
ไม่รูปปั้นผีตายโหง ผีตายโหง
พระองค์นี้ไม่ได้ว่าจะได้หล่อกันง่ายๆนะครับพระบางทรายขาวอายุ400กว่าปี
ก็เดี๋ยวเมื่อเข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลฤกษ์นะครับ เราก็จะได้เชิญชวนพี่น้องได้ร่วมนะฮะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะฮะร่วมกันเททองหล่อพระบางทรายขาวกันในค่ำคืนวันนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานนะฮะเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราบุญกุศลในวันนี้ที่เราได้สร้างกันทุกคนทุกท่าน ส่วนไม้มงคลที่พี่น้องที่ได้ร่วมบูชาบายศรีกันนะก็จะมีคณะกรรมการที่รวบรวมนะเดี๋ยวก็จะได้นำเอามาปักเสียบที่บายศรีให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับถ้าจะเรียนเชิญพี่น้องขึ้นมาทุกคนทุกท่านนะฮะก็คงจะวุ่นวายชุลมุนนะฮะขอคณะกรรมการท่านได้เป็นตัวแทนนะรับจากมือของท่านทุกคนขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนทุกคนเลยเนอะสาธุจ้านะ ส่งไม้เศรษฐีให้กรรมการทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะ สำหรับพี่น้องท่านสาธุชนที่มีไม้มงคลกันทุกคนทุกท่านเรียกว่าไม้มหามงคลไม้เศรษฐีนะไม้ดวงดีดวงเฮงดวงสวยกันทุกดวงดีกันทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยกันทุกคนทุกคนเนอะไม่ได้ซวยนะให้ร่ำรวยเนอะสาธุโฆษกพูดผิดไปนิดนึงจ้า <laughs> สาธุสาธุนะเอาเชิญจ้าสาธุนะครับ หลายวันแล้วเสียงเริ่มแห้ง <laughs> เริ่มจะเพี้ยนกันบ้างแล้วเนาะเอาไม่เป็นไรขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันมาวันนี้รวยกันทุกคนนั่นแหละจ้ะนะฮะ <laughs> สาธุสาธุนะครับนะฮะ
แม่เห็นแต่ในทีวีตัวจริงสวยมาก
สาธุขออนุโมทนาบุญให้กับคุณยายนุการดาไสยพรนะครับ คุณยายสง่านะครับนะถวายทองคำแท้จำนวน3 บาทนะครับนะแล้วก็เงินอีก 1,000 บาทเพื่อร่วมหล่อหลอมองค์หลวงพ่อพระบางทรายขาวสาธุจ้า เมื่อกี้ถวายเป็นตลับเลยเชียว สาธุเป็นสร้อยคอทองคำแท้ 100% เนอะขอให้ร่ำรวยให้ร่ำรวยนะคุณยายสง่านะเอาสาธุจ้า ในช่วงนี้ก็คงจะได้เข้าสู่พิธีอันเป็นมงคลละเลิกนะครับนะที่เราทุกคนทุกท่านจะได้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานจิตอธิษฐานใจนะ ที่เราได้มีโอกาสได้มาเททองหล่อพระบางทรายขาว ซึ่งเป็น
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสะปุคคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ ศรีวิไล ชัยโย พระคุณเจ้าเตรียมชยันโตเด้อ พระคุณเจ้านั่งปกอธิษฐานจิต พอนับหนึ่งสองสามก็ชยันโต ตอนนี้เอาทองมาตรงนี้ก่อนให้เจ้าภาพ คุณแม่อะไรนะ ไอ้เจ้ากันดาบริจาคทองคำแท้ 3 บาท
สาธุ
โอ้ รวมๆแล้วก็เป็นแสนนั่นแหละ ทั้งอันน้อยอันใหญ่ ครับ ครับ แม่ เดี๋ยวอาตมาให้ สินนะ
โยให้ถ่ายไหม
จับสายสิญจน์ จับ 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 คุณยายจับสายสิญจน์นะจ๊ะ มาจะจับใกล้หน่อย จริงไม่ได้นะ จับเนี่ย จับไปทางนี้นะ
ชยันโต โพธิยามูเล โน อังวิชโย วิชยา อาทิปัลลังเก สีเส
สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
โปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง คัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง
สุมังคะลัง สุปะภา
ตังสุมุนติตังสุขโนสุโมโหตนจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปะนิเยเตปะทากินังปะทากินานิกาตวานรพันตาเพ ปะทากิเน ตโพธิยามุเลสักยา นังนันนิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังทะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทเวโปคาเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะตวะปะโมทติสุนาคาตังสุมังอาลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตวันจะสุยิทังพระมจารเรสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมังปะนิเปเตปะทากินาปะทากินานิกาตวะนารพันตเต ปะทากิเน โพธิยามุเลสักยานังนันเดวตโนเอวังตวังวิชโย
กำลังใจนะครับ
โห หิชย